สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆเที่ยงๆครับ กับอากาศ ฟ้าฝนกำลังสิมา ด้านนอกลมแห้งๆครับ สบายดีคุณแม่
สบายดี สวัสดีจ้า นี่ก็นอนกิน กำลังจะนอนหลับ หลับแล้วนะแต่ว่าพรุ่งนี้หลับดี
จ้ะ กลับมาฮอดไทยแล้วนะครับ กลับมาฮอดแต่เมื่อคืนนี่แหละ เช้ามื้อนี้ เที่ยงมื้อนี้แม่นเช้าครับ เช้าผ่านมาแล้วตอนนี้เที่ยง 41เนาะ จะพาน้องหงเดินทางไปตม.จังหวัดครับ เพื่อที่จะไปรายงานตัวเนาะ เพราะว่า กลับมาก็ต้องมารายงานตัว90วัน รายงานบ่แม่นรายงานตัว90วัน รายงานตัวกลับมาจากลาวเพื่อที่จะเอาใบรายงานตัว90วันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายของ คนต่างด้าวหรือว่าต่างชาติหรือว่าภรรยา คนลาวของผมเนาะ เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ เขาออกจะได้มี ใบอนุญาตถูกต้องเนาะ
จ้ะ เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองจะได้อยู่ง่าย
เป็นใดน้องหงกลับมาจากลาวแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใด
ก็คิดฮอดทางนั้นเนาะก็คิดฮอดอยู่ ทางนั้นก็คิดฮอดทางนี้คือกันเพราะว่า ตอนตื่นมาพ่อตาเพิ่นว่าข้อยสิฟ้าวไปก่อนหมู่ก่อนเด้อว่าซั่นย้านบ่ได้อุ้มหลาน มาแม่นายเพิ่นละว่า สิฟ้าวจั่งใดเขาเมื่อวานโอ้ลืมว่าซั่น
ความรู้สึกก็คือผูกพันเนาะยังคิดว่าเจ้าของอยู่ใกล้กันแล้วก็
ยังว่าเจ้าของอยู่ใกล้กัน
เออ
แล้วก็ จั่งใดบ่ตื่นมาคือจั่งแบบบ่สิเห็นเอิ้นกันกินข้าวนั่นล่ะไป
จ้ะ
คือจั่งแบบมันอยู่ใกล้กันน่ะ
ยังอยู่นำกันอยู่
จ้ะยังอยู่นำกันอยู่
มันก็แป๊บเดียวเนาะจะสิว่าจั่งใดเนาะ
ถ้ามาไปมื้อเดียวกลับนี่แหละ
จ้ะความรู้สึกมันแป๊บเดียว เลยเฮ็ดให้คนที่แบบว่า ผูกพันน่ะ
จ้ะ
สิฟ้าวมาหากันยามเช้ายามแลงยามกินข้าวเนาะสิเอิ้นหาเนาะ เออ
เออ
ใจหายอยู่เดะเนาะกลับมา
ใจหายอยู่
<laughs> แต่ก็ต้องได้กลับมาเฮ็ดหน้าที่ของแต่ละคนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็สิตั้งใจเก็บเงินไปเฮ็ดเรือนให้ยายเฒ่า
หน้าที่ จ้ะ
กับน้อง
วางแผนก็ออกพรรษานี่แหละ ออกพรรษาก็สิตัดหลังคาให้ยาย
จ้ะ
ก็ค่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆ
คิดฮอดก็ค่อยโทรหากันเอาครับ เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะ น้องหงก็ตั้งใจจะหาเงินตั้งแต่อยู่บ้านพู้นล่ะตั้งแต่บ่ทันได้มาคบกับผมพู้นล่ะก็หาเงิน จะเก็บเงินเพื่อที่จะเฮ็ดเรือนนั่นแหละ พอมาคบมาอยู่นำกันแล้วก็สิช่วยกันสร้างกันหาเนาะ เฮ็ดให้เร็วที่สุด เพราะว่าเรือนสูงยายก็ขึ้นยากลงยาก
ลองยากแล้วขึ้นยากแล้ว
อันตราย จ้ะก็อย่างที่เห็นครับเพราะว่ายายก็บ่สมบูรณ์เนาะ
จ้ะ
เป็นคนแบบหลังเสียจักหน่อย
เพิ่นพิการมาแต่น้อย
จ้ะ
แต่ว่าบ่แม่นแต่เกิดแต่เป็นแต่น้อย เกิดมาก็สมบูรณ์ เพิ่นบ่ทันได้มีลูกมีเต้าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาผัวจักเทื่อเนาะ
จ้ะ
เพิ่นพิการเพิ่นบ่อยากไปทางใดแบบบ่อยากเข้าสังคมบ่แม่นว่าไปบ่ได้เดะเพิ่นบ่อยากไปเข้าสังคมเพิ่นย้านแบบว่า ย้านคิดว่าย้านสังคมรังเกียจว่ามันสิคิดจั่งซั้นนั่นแหม
อืม แม่นจั่ง
เพิ่นทางใดเพิ่นก็บ่ไปแบบเข้าใจความรู้สึกแล้วแบบบ่ไปหลานก็บ่บังคับ อยากกินหยังซื้อมาให้กินเอาบ่ไปก็บ่บังคับเนาะเพราะว่า
อืม
เข้าใจความรู้สึกนั่นแหละ
จ้ะ
เข้าใจความรู้สึกของยายนั่นแหละ
จั่งสิพากันไปวัดบ้านโนนเนาะก็ชวนอยู่ยายหั้นบ่ไปนำ
จ้ะ
ทางยายย่างยากยายก็สิเจ็บแขนเจ็บขาเนาะ
นำหลานนำหมู่บ้านหมู่หยังเป็นเรือนสาวตาสาวหยังน่ะเห็นนำเทื่อสองเทื่อ ขึ้นเรือนใหม่หาก็เห็น
อืม จ้ะ
มันแบบบ่ได้ไปเลาะทางนั้นทางนี้จนแบบ เขาเอารถมารับเอาเอาขึ้นรถ ซาเล้งซะจึงขี่ <laughs> บ่แม่นซาเล้งบ่กล้าขี่เพิ่นย้านตกรถซ้อนรถมอไซค์เพิ่นก็บ่ซ้อนเพราะว่าย้านหงายหลังตกรถเพิ่นว่า
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นบ่สมบูรณ์ตาน้อย ที่น้องของวานล่ะเพิ่นกินเห็ดนั่นแหละ
จ้ะ
ไปฝังดินเพิ่นก็เลยเป็นจั่งซั้นเลย เพราะว่าเขาเสียบยางใส่กลางหลังเพิ่น แล้วมันก็ไปนำเส้นขาเฟืองหนึ่ง
เสียบถึกเส้นเนาะ
จ้ะหลังกับเฟืองหนึ่งเฟืองเดียวกันเลยหลังกับขา ข้างซ้ายเลยเนาะอ้าย
จ้ะ
ไปเป็นเฟืองเลย
ก็น่าเห็นใจยายอยู่ครับ อยากพามาไทยนำซ้ำพู้นล่ะแต่ว่ายายบ่อยากออกจากบ้านเนาะ
ยายบ่มา เป็นห่วงเรือน
อืม
คันว่าคันยายบ่เป็นจั่งซั้นยายก็โอ้เฮ็ดนำคนนี่ได้เรื่องเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงน้องหงมาแต่น้อยๆแต่ตอนที่ว่าน้องหงบ่มีพ่อเนาะตอนน้อยๆยายก็เลี้ยงช่วยแม่ เฮ็ดฮูกตำฮูกทุกมื้อนี้ก็อยากเฮ็ดน้องหงบ่ให้เฮ็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ดมา2-3 ปีแล้ว ตำฮูกส่งน้องหงเรียนก็จบกับยายนี่แหละ
จ้ะ
ยายผู้เสียองคะนี่แหละ ตำฮูกแล้วก็ มีเงินอะไรเพิ่นก็บ่เอาดอกเพิ่นให้หลานหลานก็สิมีแต่น้องหงเนาะเพราะว่า อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดงานละ ไอ้พงก็ ออกเรียนแม่นบ่ออกเรียนแต่ตอนม.3 ม.4
จ้ะ
จบม.4แล้วออกแล้วมีแล้วน้องหงเข้าผู้เดียวจบม.7
ยายก็เลยส่งเรียน
จ้ะยายอ้ายแล้วก็น้องแบบหลายๆคนน่ะนะส่งเรียนเพราะว่า พ่อแม่ก็ส่งไอ้หินเหียนเนาะตอนนั้นก็หาเงินก็บ่ค่อยได้ปานใดก็ส่งแบบ รถไถนั่นแหละรถไถนารถอิหยังน่ะ
อืม
ก็ ว่าส่งงวดส่งหยังไปก็ ใกล้สิสบายความหมายคือใกล้สิสบายนั่นแหละแบบ ตั้งใจปีที่ว่าแม่จิเสียปี2019หรือว่า2020เนาะ2020นี่แหละ
อืม
2020ตั้งใจว่าสิตั้งเฮือนแม่ตั้งเฮือนแม่ ตั้งเฮือนปุ๊บแม่ยังบ่ทันได้ป่วย
จ้ะ
แม่เลยว่าตั้งใจปีนี้สิตัดหลังอันเฮ็ดแบบ เฮ็ดให้มันแล้วปีเดียวความหมายหั้นน่ะเพิ่นเก็บเงินมาหลายฟ้าหลายปีเพิ่นก็สิตั้งใจแบบ ตั้งเฮือนเพิ่นเฮ็ดหลังใหญ่เลยเพิ่นว่าลูกหลายคน
จ้ะ
เฮ็ดหลังใหญ่อยากให้ลูกได้เต้าได้อยู่เฮือนดีเพิ่นเลยแบบ เพิ่นป่วยน่ะลูกมาไอ้เด็ดน่ะเพิ่นบ่ทันได้เอาเมียแต่ว่าเพิ่นส่งเงินให้แม่ตลอดเพิ่นเลยเก็บเงินอันลูกชายส่งให้น่ะ
อืม
เพื่อสิเฮ็ดเฮือนเพิ่นเลยตั้งเสาตั้งเสาแล้วเพิ่นก็อยากเอาดินเข้าอยากตัดหลังคาเลยน่ะความหมายวางแผนกันไว้นั่นน่ะ พ่อตู้มาเฮ็ดให้พ่อตู้อยู่เวียงกับพ่อเฮ็ดเองว่าซั่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วภายในปีนั้นความหมายนะ เพิ่นก็เลย มาเป็นใส่ เพิ่นบ่ได้เป็นโดนได้แม่น้องหงเป็น 2 เดือนเพิ่นก็ตาย
จ้ะ เลยบ่ได้ยังอยู่นำ
แต่ว่าเพิ่นป่วยเพิ่นอดเอาเจ็บเล็กเจ็บน้อยเพิ่นบ่ไปหาหมอลูกโอนเงินให้ไปหาหมอโรงพยาบาลใหญ่เพิ่นก็บ่ไปเพิ่นว่าแต่ปวดกลางหลังปวดกลางหลังเพราะว่าเพิ่นเป็นไต
อืม
เพิ่นเป็นไตแล้วเพิ่นก็เป็นความดันนำ ไตความดันเพิ่นก็เลยแบบความดันเพิ่นขึ้นสูง แล้วก็
ค่าไตก็สิวายความดันก็สิขึ้นพร้อมกันก็เลยเสียเลย
จ้ะ ก็เลยเป็นแบบ
ก็เลยบ่ยังนำ
เป็นไตวายแม่น้องเป็นนะเป็นไตวายเพิ่นก็เลยตายไว
จ้ะ อยู่ลาวเอิ้นหมากไข่หลัง
มาภายหลัง
นะครับวันนี้ก็สิเป็นผมกับน้องหงแล้วก็น้องชายเนาะหรือว่าน้าบ่าวเนาะสิพากัน เฮ็ดเรือนใส่
พากันเฮ็ด แล้วก็
ซอยกันให้ยายได้อยู่หลังงาม
แต่ว่า อันอยู่บ่อยู่นี่ก็ว่าอยู่นำกันเนาะบ่ได้ว่าเฮือนน้องชายบ่ว่าเฮือนน้องหงแต่ว่าเฮ็ดนำกัน
ๆจ้ะ เฮ็ดนำกันจ้ะ
แต่ว่าไม่ให้น้องหงเป็นคนซื้อแล้ว30ปลายล้านนั้น
นำกัน
น้องว่า น้องว่าสิซื้อกระเบื้อง
น้อง
ราคาสร้างน้องหงก็สิออกเป็นผู้ออกผู้เดียว
จ้ะก็สิซอยกันไปเรื่อยๆจนเรือนแล้วเรือนงามพู้นล่ะ
ซอยกันไปเรื่อยๆจน แล้ว
ได้อยู่
เฮ็ดซอยกันอยู่นำกันเพราะว่าน้องหงก็ เป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่ก็ว่าแม่นอ้ายน้องหงเป็นเฮือนไปออกเฮือนนำเมียแล้ว
จ้ะ
พวกมื้อนี้เฮือนนี่ยังเป็นแบบ ยังเป็นเอื้อยซะ
อืม
มันก็แบบกันต่อเอื้อย น้องมันก็หาก็จะรู้จักความซั่นซะ หาก็รู้จักความมาปีนี้แหละอีหลีน้องน้องหงน่ะแต่ก่อน
เริ่มเก็บเงินเก็บหยังแล้วติ
เริ่มเก็บเงินปีนี้แหละ ผ่านมา เสเพหลายอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เล่นยาเล่นพนันนั่นเด้
จ้ะ
น้องหงอยู่พี่น้องหงก็โทรไปหาน้องหาอ้ายซุมื้อเพราะว่า ก็สื่อสารกันนะเนาะ น้องก็โทรไป
ติดต่อกันตลอด
ล่ำไร ล่ำไรแหละ ล่ำไรน้องแบบ น้องจนซังละค่ะ ลางเทื่อนะ ซังเครียดให้เอื้อย แล้วก็บ่โทรมา แต่ก็โทรมาคือเก่า
จ้ะ
น้องน้องก็สิ 21 เนาะ น้องชายน้องก็ 21 ปี เพราะว่าคันน้องหง 23 24 น้องชายน้องก็น้อง 21 20 ย่าง 21 ว่าห่างกัน 3 ปี อ้ายก็ห่างน้อง 3 ปี น้องก็ห่างน้อง 3 ปี อ้ายหินกับอ้ายพงษ์นี่จะห่างกันหลายปีเติบ เพราะว่า จะว่าจั่งใดเนาะ แม่เริ่มต้นก็สร้างครอบครัวใหม่กับพ่อผู้นี้ก็ได้จักกี่ปีนึงเพิ่นก็เสียนั่นแหม จ้ะ ก็เลยเลี้ยงเอา ยายเพิ่นเลี้ยง คิดว่าเป็นแม่ น้องก็เอิ้นแต่แม่ แม่เฒ่า แม่เฒ่า เพราะว่าส่ำแม่น้องหงเนาะ เลี้ยงน้องหงมาแต่น้อย
จ้ะ
ก็มีแต่น้องหงกับน้องชายล่ะส่งให้ยายนะ เพราะว่าน้องหงบ่อยากให้ยายเฮ็ดหยังแล้ว มีแต่น้องก็ดีใจแล้วเห็นยายแบบว่าแข็งแรงอยู่ส่ำซุมื้อนี้ก็ดีใจแล้ว บ่ได้แบบ จ้ะ
ใช่ ถ้ายายอยู่เฮือนกับน้องอีหลีก็พากันกินแต่ปิ้งแห้งๆ เนาะ บ่มีต้มมีแกง
บ่ต้มบ่แกง เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็กินง่าย ลวกผักป่นปลาแล้วก็แล้วจั่งซี้แหละ
ทางพาน้องหงกลับไปรอบนี้ก็ยายก็ดีใจ กินข้าวได้หลายเนาะ
กินข้าวได้หลาย ดีใจ ดีใจ เริ่มอันช่วงนึงอันยายบ่สบายก็จ่อยหลายเนาะ น้ำหนักเหลือ 20 ปลายโล แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นมา 35 แล้วว่าซั่น
จ้ะ
ก็มาจั่งซี้แหละ คันมาเพิ่นก็สิไห้คิดฮอดนำเนาะ เพราะว่าเคยอยู่นำกันหลายคนจั่งซี้แหละ แล้วอยู่ๆ ลูกหลานมาหา มาก็มาพร้อมกัน ไปก็ไปพร้อมกัน ใจหายอยู่เด้เนาะ <laughs> ใจหายอยู่เด้ มันก็รู้ตนนั่นแหละ รู้ตน แต่ว่าเจ้าของก็มีหน้าที่
ครับ เดี๋ยวขับรถจากข้าวก่อน พาน้องหงเข้าตัวเมืองครับ ตอนนี้อยู่สหัสขันธ์แล้วเนาะ ขับรถจากสะพานมาถึงสหัสขันธ์แล้ว เดินทางเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับ ไปรายงานตัวอยู่ ตม. จังหวัดครับผม โอ้ ทางโล่งๆ เราก็แล่นเร็วบ่ได้ดอก อันตราย
เอาไว้พอก็ยังอยู่ที่ ตม. เนาะ
จ้ะ จ๊ะเอ๋
จนเปียก เปียกจนเปียก เบิดนอนโดนหลาย
เตือนแล้วครับ ลูกสาวว่าทางเข้ากาฬสินธุ์พอดีเนาะ นี่อยู่สี่แยกเลยเรือนจำมานี่ครับ
นอนโดนเนาะ
นอนตั้งแต่ออกจากร้านพุ้นน่ะ โอ้
เที่ยงกว่า
ลูกสาว มันจะคว่ำคัก วันนี้บ่ยาก บ่ยังเลย อยากนอนก็บ่งอแง
นอนก็เอาหลับเลย มึงไอ้เบิ่งหนังจนเปียกเบิด
เอ้า
โอ้
อุ้ย ลูกสาวน่ารักจังเลย นั่นน่ะเขินด้วย <laughs> อายละ อย่าไปสิก็อายเลยหมู่
สวัสดีจ้าก่อน ยังไม่สวัสดีจ้าเลย
สวัสดีจ้าเลย
ก่อน
ทุจ้า
ทุจ้า FC ก่อน
ทุจ้า หนูกลับมาถึงไทยแล้ว
กลับมาถึงไทยแล้ว
ขับรถมานำทางก็อารมณ์ดีตลอดเลย
ส้นประตูจริง
เอ้ย มันพัดลมมันเสียหน้าผากเพิ่นมื้อเช้านี้
นี่นะ
ไปดึงสายมันน่ะ นั่นแหละ อารมณ์ดี
พี่หมีมันก็บ่มีแดด
<laughs> บ่ได้ซักให้
ตัวใหม่มาดอกมือ
เดี๋ยวหาเบิ่งตัวใหม่ให้นำ
<laughs> ไม่ให้เลือก
จ้ะ ไปครับ เดี๋ยวขับรถอีกแป๊บนึงก็ถึง ตม. แล้ว ไฟเขียวพอดีไปเลย
ป้าเพิ่นว่าถ้ามันได้ติดตัวไหนมันติดเลยว่าซั่น
จ้ะ เรื่อยๆ กางฮ่มลงไปนำ เชื่อบ่ครับว่าผมเติมน้ำมัน 2,000 เนาะ 2,000 ตั้งแต่อยู่แถวๆ ร้านเนื้อย่างนี่แหละเนาะ
หนองกรุงศรี
ตั้งแต่หนองสีแหละครับ ไปลาว จนกลับมาบ่ทันได้เติมอีกจักเทื่อนะครับ เติมเต็มถังไป 2,000 เนาะ กลับมาเหลืออยู่ประมาณจักลิตรเนี่ย อ๋อ แล่นไป 770 กิโลครับนี่ 770 กิโล
เต็มถัง
แล่นมาฮอดนี่เด้ รวมมาฮอดไอ้ ตม. แล้วเด้
เพราะว่าไปลาวก็
พลังงานก็ 7 ลิตรต่อ 100 กิโล ประมาณนี้เนาะ แม่นบ่ คันบ่ถืก เหลือในถังแล่นได้อีก 164 กิโลครับ
เพราะว่า
ครับ
ไปลาวก็บ่ได้ว่าไปก็ไปหม่องนั้นหม่องนี้ เก็บไปมาบางมื้อไปตลาด ตลาดสองรอบแม่นบ่ แล่นตลาด แล่นไปนั่นไปนี่ ขี่แบบ
จ้า
ก็ลูกสาวก็หลับ พ่อก็อยู่รถจังซี่แหละ
สตาร์ทรถทิ้งไว้ก็เกือบชั่วโมงเนาะ
จ้ะ
เปิดแอร์ให้คนนอนทั้งรถ ก็ถือว่าประหยัดอยู่ครับ เติมน้ำมัน 2,000 แหละ เติมน้ำมัน 2,000 รถ เอ้ย 2,000 บาท เดินทางไปลาว แล้วมาฮอด ตม. เดี๋ยวจะได้เติมไว้แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แล่นอ้อมกาฬสินธุ์อีกจักคราวจักรอบหนึ่ง ซื้อของจ้ะ ไป เดี๋ยวขอตัวลงไปด้านล่างครับ นี่ครับ มาถึง ตม. ละ ลงไปเฮ็ดเอกสารให้น้องหงรายงานตัว หลังจากกลับมาจาก สปป.ลาว <laughs> ไปคุณแม่ ถ่ายเอกสารหน้าพาสปอร์ต กับหน้าเขาประทับตราล่าสุด แล้วก็หน้าวีซ่าเด้อ ถ่ายไว้นำ นี่ครับ ตม. จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวก็ได้ย้ายไปสำนักงานใหม่ละ กำลังสร้าง เรียบร้อยแล้วแม่เดินขึ้นเลย
ครั้งแรกที่แม่คุณแม่แต่งตัวได้ออกจากบ้าน
เออแต่ง่ายๆเหรออยู่ง่าย
เพราะว่า นุ่งกางเกงยีนหงุดหงิดดิ
ๆอืม
แต่วัดอันนี้งามมากที่เราไป
วัดภูเขา ป้ายอยู่เขื่อนลำเปาว พระธาตุยาคูฮะ
อันนั้นปู่อีหยังอ่ะ
พ่อองค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่อง ไปเข้าไปด้านในครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผมน้องหงก็ได้รับใบรายงานตัว90วันแล้วเนาะ
จ้ะ น้องหงงงอยู่ว่าเอ้าคือเร็วแฮะ ป้าป้าบอกให้หาเอกสารไปนำแต่ว่าบ่ได้ใส่หยังไปได้ใส่แต่พาสปอร์ตเล่มเดียวเพิ่นตรวจเบิ่งวีซ่าผ่านข้ามด่านทันแล้วก็
รับวีซ่ารับ
เพิ่นรับวีซ่ารับใบรายงานตัว90 วันเลยน้องก็อ่ะแล้วเราบอกเอ๊ะคือบ่ได้เฮ็ดแบบเก่าน้องก็งงอยู่นั่นนะ
เออ ง่ายกว่าเก่าติ
ง่ายกว่าเก่าไวเลยแป๊บเดียวเอง
จ้ะ ไปขึ้นรถครับไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับจะได้ไปซื้อของเนาะ แล้วก็ไอ้ มีเอกสารชุดหนึ่งเนาะที่ผมจะต้องได้ไปเฮ็ดอยู่ธนาคาร บ่รู้ว่า
โอ้ลูกของฮัก
เขาจะได้คืนเงินให้บ่ เพราะว่ามันเอาซองเอกสารออกมาได้เถอะอาจารย์เบิ่งเช็คเบิ่งเทื่อหนึ่ง ไอ้ลินขึ้นไปแล้วลูก ก็แม่จับเอาหน่อยลิ้นนะ อึ๊บฮะ
บ่อยากมาแล้วคันได้จับอันนั้น
เอา
จับไปเอาจับจับจับไม่จับไว้เฉยๆมันไม่กลัวหนูตก
เสร็จละ ซองเอกสารอยู่เสร็จละ
ไม่หงบอก
เนาะจะอยู่ข้างหลังนี่แหละ นี่ได้นี่แหละ
อ่ะ
เพราะว่าให้ไปเอาเงินเนาะครับอยู่ธนาคาร เบิ่งกันว่าจะเป็นแบบใด
คืนให้ 200
ว่า ขึ้นให้200เพราะว่าหลังจากที่ได้รับเล่มรถมา จะคืนเงินให้อีก200 บาท
โอ้แม่ก็จับไว้ยาลูกตกแล้วลูกแม่จับกับปัดมือออก
ค่าเอกสาร บ่รู้ว่าได้ใช้เอกสารหยังแหน่เนาะ
เข้าไปถามเพื่อนเลย
นี่ครับ
แม่ยังบอกกล้าจับเลยลูก
เดี๋ยวผมปิดไว้กัน ปิดไว้กันปึ๊บ นี่ครับ แจ้งคืนเงินส่วนเกินค่าบริการโอนกรรมสิทธิ์นี่ครับ น่าจะได้เงินคืนเนาะ ไปเดินทางแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปแมคโครเนาะ ไปหาคุณแม่เร็วให้พ่อขับรถก่อน ฝนจะตกแล้วครับ ฝนก็สิตกแล้วคุณนะอยู่กาฬสินธุ์
แป๊บเดียวเอง
ทางบ้าน FC นี่มีฟ้ามีฝนยังสิบ่ครับช่วงนี้ ฟ้ามืดมากเลยเด้อนี่ ไปเดินทางแป๊บนึง
อ่า
ให้คุณแม่ถ่ายทั้งรถเนาะ ปล่อยลงมือคนเดียว
นี่ตอนนี้น้องหงกับน้องไอรินก็ นั่งทา ป๊าป๊าลงไปทำธุระข้างนอก นั่งรอป๊าป๊าอยู่ในรถค่ะ <laughs> ไอรินจ๋า กินอะไรลูก ไอรินกินขนมเหรอ ป้อนมามีด้วย กินด้วยได้ไหม อยู่ในรถท่าพ่อเพิ่น ป๊าป๊าลงไปทำธุระ ฝนตกเนาะ พ่อเพิ่นเลยบ่ให้ลงไปนำ ฝนริน นั่งรอป๊าป๊าอยู่ในรถค่ะ ป๊าป๊าทักมาแล้ว ทักมาว่า เป็นตาดนแท้ ป๊าป๊าบอกว่าเป็นตาดน <laughs> ป๊าป๊าบอกว่าจะมาเอาร่มมารับเอาเราก่อน ป๊าป๊าจะมาดับเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊ามารับ ป๊าป๊าบอกว่าจะลงมารับ มาแล้ว ป๊าป๊ามารับแล้ว ป๊าป๊ามารับลินแล้ว ป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊า มาทางนี้ ทางนี้ ป๊าป๊ามาทางนี้แล้วลูก ป๊าป๊ามานี่แล้ว นั่นไง ป๊าป๊ามานี่แล้ว นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ลูก
ดับเครื่องก่อน คิวยาวนิดนึง สามคิวอ่ะ เฮ้ย เราไปรอด้านล่างไปดูไป ไป เดี๋ยวลงไปรอด้านล่างจักคราวครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปขอเงินคืนอยู่ธนาคารเนาะ เพราะว่าเขาให้มาติดต่อเนาะ ติดต่อขอเงินคืน 200 บาทครับ หลังจากทำเอกสารโอนเล่มรถอิหยังเรียบร้อย ก็เลยมาขอเงินคืน ก็คันบ่มีธุระอีหลีก็บ่อยากเข้ามาเนาะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเงิน 200 ก็อยากให้แก้ไขอยู่ อยากให้เฮ็ดเป็นกิฟต์วอเชอร์มากับเล่มรถเลยก็ได้นะครับ ว่าเจ้าเหลือเงินเท่านี้ที่ข้อยยังอยากให้เจ้าอยู่ ที่มันได้คืนเจ้า ข้อยสิเฮ็ดกิฟต์วอเชอร์ไปนำเล่มรถเลย เป็นบัตรน้ำมันเติม 200 หรือว่าเป็นอิหยังก็ได้เนาะ ที่แบบว่าบ่ได้เข้ามาเสียเวลาเนาะ เพราะว่าบางคนก็ สมมุติว่าปิดงวดรถแล้ว มีธุระอิหยังสิเข้ามาธนาคาร หรือว่าเข้ามาในตัวเมืองก็สิได้เสียเวลาเข้ามาเอาแต่เงิน 200 นี่มันก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่าเติมน้ำมันเข้ามามันก็เบิดหลาย จากตัวเมืองกลับบ้านก็ได้ครับ อยากให้ปรับปรุงอยู่ ก็ว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นนโยบายทางธนาคารเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าก็อยากให้ปรับปรุงครับ ถามเฮาช่วงมื้อมาปิดงวดรถ หรือว่ามื้อจ่ายงวดรถงวดสุดท้ายจั่งซี้ก็ได้เนาะ ว่าเจ้าลูกค้าอยากได้แบบใด เป็นกิฟต์วอเชอร์บ่ เป็นของสมนาคุณบ่ จั่งซี้เนาะ จั่งซี้สิง่ายกว่า บ่เสียเวลาการเข้ามา จ้ะ จั่งใดก็คลิปนี้ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เพราะว่าจะได้พากันไปเดินซื้อของอยู่แมคโครเนาะ เดี๋ยวน้องลินนอนอีกจักคราวครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ
บาย สวัสดีจ้า
มาจอดอยู่นี่ใช้เวลาก็ 30 กว่านาทีอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็กินนม
เอ้า เวลาไปอีก 30 นาที
อ้ายมึงยิ้ม
ฮะ เอา บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไอรินจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย FC ก่อน
อยากรู้ว่าบ๊ายบาย นี่อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ นี่กล้องอยู่นี่ลูก ไอริน
ไอริน
เอ้า ฮะ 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 เอา บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย ยิ้มหวาน
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเอง ทำเองเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ยกมือ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ทีนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไหนไอริน บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย มันน่ะ
ไปแล้วจ้ะ